แล้วโดนแล้วทำมึงเลือดกระอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกู KyoSuay ไอ้สัส
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
มาเดี๋ยวพาช่วยเดี๋ยวพาช่วยเดี๋ยวพาช่วยมันก็ตกรถนะ มีซอมบี้ป่ะตีซอมบี้เฮ้ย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 อย่าอุ้มอย่าอุ้มอย่าอุ้มได้ไหมครับ สวยสวยสวย
ไอ้เหี้ยซอมบี้ ไอ้เหี้ยซอมบี้ โอ้ยเหี้ย เอ้า ไอ้เหี้ยซอมบี้โอ้ย โอ้โหซอมบี้
กูเอาปืนเองกูเอาปืนเองกูเอาปืนเอง เริ่มแล้วได้ละได้ละครับ ไอ้ล็อก โดนชนอยู่ไอ้ล็อกโดนชนอยู่ ไอ้บนรถประมูลคนหนึ่ง ไปเลยเบลแก๊งไปเลยเบลแก๊งเลยเบลแก๊ง
อย่าชนเลยครับเสียเวลาเดี๋ยวอุ้มไม่ได้
โอ้
อีซอมบี้เหี้ยลากกูลงรถเฉยเลย
ฮัลโหล อยู่เลยเบลแก๊งใช่ปะเออคือเขารอดคนหนึ่งนะรถประมูลน่าจะหม่อม กักไหมหรือไม่กัก
กักไม่ได้หรอก
ไม่ไหวแล้วพี่ตำรวจน่าจะเยอะ
อ่ะเลี้ยวปะเนี่ย
นับดิ
หมดเลยนะ
1 2 3